สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นแมปซ่อนแอบกับแทนคุงนะครับ วันนี้เราเราก็จะมาเล่นแบบยาวนานนะครับ ผมรู้ว่าคุณไม่อยากเบื่อ ไปเริ่มกันเลยครับ
นับจะนับ นับหนึ่งถึงสามสิบเด้อ หนึ่ง สอง สี่ อุ้ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ด สอง สาม สี่ มาเริ่มเลย
เราแอบมันนะครับ ดูว่ามันจะเห็นเราไหมครับโคตรโง่ครับมันเดินผ่านผมไปแล้วครับ มันอยู่บนหัวผมอ่ะ มันขึ้นไปบนดัดนะวะ <laughs> มันโคตรโง่เลยสัตว์ อย่าอย่าอย่าเว้ย ว้าย บอกคุยกูเยอะแต่มึงเข้ามา ไหนทำไมกูไม่เห็นมึง ที่ที่มึงสร้าง <laughs> ไม่เห็นฮอตกูไอสัตว์
เอารู้แล้ว อยู่ไหน
<laughs> ไอ้โง่ โคตรง่ายเลยที่กูซ่อน นะครับดู
ฟัก
ดูว่า
เอาทางที่ไปสร้าง
ดูนะครับมันไปเจอผมไหมครับมันจะเจอผมไหมครับดูนะครับแทงคุงนะครับ มันจะเจอผมไหมครับมันอยู่ใกล้ๆผมเองครับ มาแม่ บอกคุยแม่อยู่ใกล้ๆกูยังไม่เห็น เห็นไหมกูเปิดประตูให้ดู
ลุกขึ้นสักหนึ่งถึงสามนาทีได้ไหม
ไม่ได้อ่ะมันเป็นโกงเกมเหรอ
อ้าว
กูไม่ให้มึงรู้หรอกสัตว์ เออ หาโคยเองดิ ไอ้เหี้ย แม่งหินแดงมาทำไมวะ เอ้ย บักเควงไปไหนมึงอะ บักกะลึง อี
อ้าว
ไอ้
อยู่นี่ละ
เอ้า เออ
อ้าวอย่าได้ สาม เดี๋ยวห้ามเล่นกล เป็นเหรอโกงเหรอโกงโกงทำ
เฮ้ยซ่อนแอบ เออเนาะ เล่นซ่อนแอบคุย มา มา กูนับมาเด้อหนึ่งสองคุยเสือกหำ
เริ่มเลย
เออ เฮ้ย นี่มันทางลับไหมเนี่ย ไอ้แดนต้องอยู่ข้างบนเลย
โง่เลยอ่ะ
ไอ้แดนต้องอยู่ข้างบน เฮ้ยอันนี้อะไรวะคันโยก
ถาม
ปวด ปวดแล้วก็
ถามที่
ไอ้เหี้ยมึงไม่ให้กูเข้าไปสัตว์ ป้องแทนกุง
มึงก็มาหากูไม่ได้หรอกไอ้หำน้อย
โอ้
เอาอย่าทุบวางหอบวาง หอบวาง กูบอกให้หอบวาง ออกไป
ป้องแทนกุง
มา
เฮ้ยไปน้ำที่อื่น
หนึ่ง สอง สาม เอาเลย
เฮ้ย ไม่ ไม่เอาอ่ะโว้ยขี้โกง
ไปหลบเร็วๆดูจะนับถึงสิบ หนึ่ง สอง
เฮ้ยนับแรงๆไอ้สัตว์
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ไม่เอา
เอ๊
โอ้ยขี้โกง
กดปุ่มออกมาจะกดปุ่ม กดปุ่มก็รีบออกมา นับกดปุ่มให้รีบออกมา
นี่บักอัปปีซาลอน
ไปรับมึงนับ
มึงอะไรบักอัปปีซาลอน
อาทิตย์อยู่อย่าทะเลาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยังไม่เอายังไม่เอายังไม่เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสอง เออไอสัตว์กูลืม
เห็นกูยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วแต่อะไรแปะไม่ได้ ชื่อใช่ไหม
เออ
กูบอกอยู่เนี่ย
มึงไปทางไหนวะ มึงไปทางไหนของมึงวะ โอ้ มันมีอันนี้อยู่โอ้มันมีบันไดอยู่ด้านข้าง เชี่ย โอ้ย แชนมึงสร้างอะไรมึงวะเนี่ย โอ้ย แค่นี้นะไปต่อไม่ได้ เอ้ย มึงออกไปได้ ฮะ โอ้คุย แม่งกูบอกกับกูแม่งสั่งสอนมึงสัตว์ หัวเราหาพ่อมึงสัตว์ เอา ทำไมมึงเข้าไปได้วะ โอ้ย บอกนี้ปัวไอสัตว์
เอาไม่ได้โป
ปัว บอกปัว ไหนลอง ป้อง ป้องแทน
เอาอ่ะ
<laughs> มึงเป็น
แล้วมึงอ่ะ
มึงละเป็น มา
หนึ่ง สอง เริ่มเลย
โอ้
ย่าง
ยัง
ก็ ตาสุดท้ายครับก็จะ อยู่ ไหนหำน้อยหำน้อยอยู่ไหน ลุกขึ้นลุกขึ้นยักษ์สามนาทีได้ไหม
ไม่ไว้สัตว์
เอา อ้าวขึ้นไม่ได้ ไม่เคยสร้าง
เสียงใช่ไหม
รับเลย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไม่ใช่กูไม่ใช่กูบอก
โอ้ย กูออกไปอ่ะ
ไม่อยากออกอัดคลิปอยู่
ว่ามึงกลัวติดกูไอ้สัส
ครับถามท่านผู้ชมดูไม่ได้ใช้โปรอ่ะ
ท่านผู้ชมให้ได้แทงใช้ปัวหรือ เดี๋ยวผมมันเดี๋ยวผมเดี๋ยว ตอนผมอยู่บ้านมันน่ะแหละเดี๋ยวผมต่อยปากมันแตกเลยครับ เฮ้ยแทนแทน แทง แทนเออมึงตกมึง
ใช่ไหมขึ้นหีบขึ้นหีบใช่ไหม
เออโคตรกากอ่ะเออโคตรกากอ่ะเออโคตรกากอ่ะ เออโคตรกากอ่ะ โคตรกากอ่ะ โคตรกากอ่ะ โคตรกากเลยอ่ะ เปิดประตูให้ดูหน่อย เออ
ไม่เปิดประตูให้ดูอ่ะกูไม่เห็นมึงเปิดไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลย
ได้ยินหรือยัง
ตายตายเนี่ย ได้ยินเสียงประตูนี่ไหม ดูไม่หนา
ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อ้ายุง ยุงแค่นี้มันก็กลัวไอ้สัตว์ ยุงลายด้วยกูไปละสัตว์
เร็ว จะปิดคลิปแล้วอยู่ไหนหำ หำน้อย หำอ้ำอ้ำมิด หำน้อย หำน้อยไหนวะ
หำน้อยไม่อยู่
วันนี้แม่งมันเปิดประตูเลยไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลย แต่เพิ่งแป๊บเดียว เปิดประตูใหม่ดู เปิดประตูใหม่เปิดแม่ โอ
เปิดแล้ว
้ เปิดอีกอีกทีดู
ตึ๊ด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 
เอ้า
จบคลิปแล้ว
ไป